เห็นบ่ต้นกล้วย
เห็น
หูจักบ่ว่ามันเป็นหยังคือตาย
จักเหลียว
บ่หูจักติงวกหน้ามาทั้งพี่สิบอก
บ่ ไม่หยัง
สาเหตุที่มันตาย เจริญสุขสวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับผมพี่น้อง วันนี้โจศักดิ์ใจดี อยู่กับลูกชายคือเก่าอยู่ทงอยู่ทา
สวัสดีครับ
อยู่ทงอยู่หน้าเอาสูงเป็นตาสร้าง
ผมดอก ครับผม
ดอกแก้วใจดี ดอกแก้วฉีตัวรอดหัวบ่ได้กุ้ม
ตัวรถว่าบ่ได้ก้มเอาสูงไปตะสั่งครับผมโอ้
ฉายาไม่จานลอยตั้งให้เอาสูงเป็นตาสร้าง
เงาให้เงาขาดพี่น้องเลย
<laughs> ซื้อเง่า
คือเงา
ซื้อเง่าแต่ว่าคนสั่น
คนสั่น
เมื่อนี้เฮาอยู่ทงอยู่ทาเฮามาหามิม
หามิมครับ
หาห้างมิมตอนนี้ หลานชายจอมยุทธซีเหยกำลังไปลาดตระเวนอยู่พี่น้อง
กำลั งไป จอบเบิ้งมีหมามิมครับ
เพื่อได้อีกห้างที่สอง
ครั้งที่สองครับ
เฮาได้ไปแล้วห้างหนึ่งห้างแรก
หามันฟุกอีก
ห้าฟูกอีก
หาฟุกอีก
แต่ว่าพอกับปูนี่ไปบ่ไหว <laughs> ปวดขา
ปวดขากันลาพี่อะไร
ก็เลย นั่งเศร้าไม่แห้งโซกันบ้านนี้พ่อสิเว้า สูตรไล่นกพิราบมันไหม
อันย่อเรือบักเชียงนี่นะ
บ่เลี้ยงบักเสี่ยงสิเว้าเลี้ยงอีสู
อีสุ
อีสูมันเศร้ายึงมันเศร้ายึงเขาเมาไป
มันเศร้าแล้ว มันไปน้ำบักเชียงแล้ว
เขาเมา อีสูเศร้ายึงเขาเมาไป
เศร้าแล้ว
อันนั้น <coughs> ไอ้สูตรไล่นกพิราบที่เธอบอกพ่อไหมสูง เอาลูกเหม็นไหม
ไอ้ ลูกเหม็นครับลูกเหม็น
เอาไปใส่ทั้งหลังคา
เอาผ้าห่อผ้าบางๆห่อ
ครับ
แล้วก็ไปห้อยไว้ ก็ไปว่างไว้
ตรงไหนที่เขาอยู่
แม่งครับผม
มองที่เขานอน
เขานอน
ผลก็คือเขาสิบ่มาใกล้
บ่มาไก่ครับถือกินบ่มาไก่เลยครับ
บาดที่นี่มือนั้นปุ๊บพอยายโจก็เลยไปทำตามลูกไส้บอกพี่น้อง ได้มาถุงบักง่ายหนึ่งลูกเหม็นน่ะเหมาถุงมาเลยละ
บ่แม่นก้อนฉี่เดียวลูก
บ่แม่นลูกเหม็นที่เพิ่นใส่ห้องน้ำมันละ
นั่นแหละก็ว่าท่านเห็นว่า
ลูกเหม็นบาดนี้ก็เอามาผ่าห่อ
ห่อแล้วบัดนี้
ผ่าเอาผ่าด่างไหม
ว่าซิบบ่ว่าบัดนี้
ผ่าด่างห่อบ่ได้ซิมเบิ่งเลี้ยวแต่ถือกินนี่ก็โอ้เหม็นแห้ง
เนี่ย เป็นตาหนายเล่นวะ
บาดนี้เอาไปข้างไว้บาดนี้ข้างไว้ตามที่เพิ่นอยู่ล่ะมองโกนซอกหลังคาห้างลิ้นบ่
เขาบัดซุ่ม เขาบัดซุ่ที่บัดนี้
เอาไว้สู้หู้เลย
เขาบัดซุ่นกบัดนี้
ฮะ
นกเขาบัดซุ่
นก ผลออกมา
เขาบัดซุ่
นอนเฝ้า มันนอนเฝ้าเลย มันคือบ่หนีคือคำเบา
เอามันนั่นในเรื่อง
ฮะ
นั่นในเรื่อง
หายมันเรื่องพุดดิ
แม่น
ป้าดมันสิบ่ฉีดแต่เมียนพอพุดดิ
ตอนนั้นพวกกันหนีดอก
พี่น้องเอ้ยเอาลูกเหม็นไปข้างไว้ตามลูกไส้บอกไว้น้ำหังลิ้นไว้น้ำกวนหลังคาที่เพิ่นเข้าไปอาศัยอยู่ ผลปรากฏว่ามันนอนเฝ้า
มันสงสัยอะนะ
โอ้ยวิเคราะห์ดูมันเป็นน้ำอย่างมันคือบ่หนีคือคำว่า
มันยังที่หนีมันยังตื่นอยู่
ฮะ
ตื่นกินอยู่
มันตื่นกินอยู่
มันสงสัยว่ากินอีหยังอีหยังเนี่ย
โอ้บ่ทันได้คักใจ
แม่งครับ
ถ่ายคักใจก็ยังสิหนี
ยังที่หนี
ปาด
แต่หนูก็ยังหนีพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาพี่น้องลองเบิ่งเด้อผู้ใดมีนกบ้านใดที่นกพิราบจับหลังคามีหางลิ้นที่มันไปอาศัยนอนลองเอาก้อนลูกเหม็นไปใส่เบิ่งคือจังเอาสูงว่ามันสิได้ผลบ่คัน
หอยไว้กระดีกันนะครับหอย
หอยอะไรก็ดีกัน คันมันได้ผลกับคอมเมนต์มาบอกพญโจเนี่ยพญโจไปเฮ็ดนี่มันมานอนเฝ้า ปรากฏว่ามานอนเฝ้าบัดนี้สิลองวิธีหนึงบัดนี้
เป็นจังไง
สิไปซื้อวาวที่เป็นนกอินทรีไหม
คือเขา
เอามาห้อยไว้ ถ้ามันบินเบิ่นๆมาตัวตามันเห็นว่ามันนกอินทรีมันก็สิบ่มาตัวคือจังได
ก็คือ
ลองเบิ่งบ่คือจังได
ลองเบิ่งก็ได้แล้ว
เป็นตาได้ผลบ่
แต่ว่ามันอันนึงกับ35 บาท
บาวดวงหนึง
แม่นครับ
อยู่เขตบ้านเฮามีขายบ่
มีแต่ของบักสีของบักหลงแล้วอยู่ไหนเงี้ยนั่นน่ะ
ของบักลงรัก
แม่น
น้องสกาย
แม่น
มันต้องใส่สองตัวว่าหลังคาสองฝั่ง เดี๋ยวเฮาไปหาซื้อจากมือเนาะเอามาห้อยไว้เพื่อว่าห้าลังเทียเกิดที่เป็นการเตือนประมาณว่าคือหุ่นไรกางใช่ไหม กามันเห็นมันก็บ่มาลงบ่ละนกมันเห็นก็บ่มาลงอันนี้ก็ห้ามันเห็นนะ
คือขันอยากได้คักกะสองคือ วิธีที่สามคือตะไคร้
ตะไคร้
พลาสติก
ตะไคร้พลาสติกเอาไปกันไว้เลยมันบ่
เอาน็อตตะกูไปยิงรัดไปเลย
ก็ต้องหาเบิ่งจากมือแล้วพูดพี่น้องหลานไส้ จอมยุทธซีเฮย เลาะมาแล้วเป็นไงลูก บ่มี เอายางรอไปทางต้นม่วงเฮาพุ่นน่ะ พูดเป้าหมายต่อไปพี่น้อง แต่ว่าพอเพิ่นกับปู่เพิ่นนี่นั่งเช่ามีแห้งเกินไปบ่ไหวอันนั้นเพิ่นยังหน่อยนุ่มซุ่มกำอยู่ ความแข็งแรงยังต่างกันอยู่ แต่ว่า
ตะไคร้
เอาตาข่ายมันบ่ลูก
บัดนี้รอบวิธีสามใส่ตะไคร้ ตัดแทก ตลับเม็ดแทกปองแล้วก็ตะไคร้แปะน็อตยิง
อันนี้คือแน่นอน
แน่นอน
บ่มาอะไรนอน
บ่มา
อัน
กับวิธีที่สามนี่เนี่ย
วิธีที่แรกคือลูกเหม็นน่ะ
ลูกเหม็น
บ่ได้ผลแล้ว
เอาไปเลย
ต้องรอผล
รอผล
ว่ารอให้เขาถือกินให้เขาวิ่นซะเกิน
แม่นครับ แต่วิธีที่สองของพ่อนั่นอาจจะ บ่มั่นใจปานใด
ซื้อนกวาวนกเยี่ยวมันบ่
แม่นครับต้องวิธีที่สามเลยตะไคร้
กับซุ่มหนึ่งพอเห็นเขาขายน้ำงานเทศกาลไหมที่มันเป็นนกรูปนกบินไหมพ่อสิไปหาซื้อใส่ตอนนี้ที่มันเป็นตัวนกเลยเด้
ใส่ทานนั่นสิ
จะเข้าใส่ยังแล้ว
ใส่ทาน
มันบินเว้นเว้นเว้นเป็นนกอินทรีเลยเห็นไหม แต่เขาเอาวาวลองเบิ่งเนาะ เบื้องต้นมันก็น่าจะตื่นอยู่มั้งวาวแต่ว่ามันลึงแล้วมันก็สิมาจับ
คือเรา
บินเล่นรอวาว <laughs> นกพิราบนี่เป็นนกที่ว่า มันถือมันฉลาดเติบอยู่เด้ คือเขาความหมายขันแมนมันบ่อยู่ในบริเวณบ้านนี่เอาบังไล่นกของอ่าวสูงไปไล่ได้ผลเลย
ได้ครับ
บังไล่นกที่มันมีแต่เสียงพี่น้องมันจะเสียงดังปังนะครับแต่ว่าบ่มีอันตรายแต่นกพอดีตื่นเสียง
เสียง
คือมาบ่ได้เฮาไล่บ่นั้น
ยิ่งมันนั่น
มาบ่ได้เฮาไล่บ่นั้นนะครับแต่ว่าบัดที่นี่
แต่ว่า มันโป่งละ500
มันอยู่ในบ้านดี เฮาไปประกาศขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านสิบ่ได้อยู่ติ
ก็จะว่าเอาแล้วไปโจไปแล้วไปโจไปได้
อีกแล้ววันนี้ก็ได้
โอ้ยน่าใจเลย
หมอแมนคือความหมายว่าเฮาไปขออนุญาตพ่อผู้ใหญ่บ้านว่าพ่อผู้ใหญ่บ้านครับคือนกพิราบอยู่หลังคาเงินผมมันหลายมันก่อความเดือดร้อน ผมสิขออนุญาตใส่บั้งไล่นกของอาวสูงเป็นตาซังนี่จุดไล่เขาอนุญาตให้ผมนี่คือประกาศหัวกระจายข่าวให้ผมเนี่ยหาได้ยินเสียงปุงปุงปังปังก็จะคิดว่า
ไม่ได้โจ
เป็นวาระสุดท้ายของอาวสูงเป็นตาซัง
โอ้ย
ว่าได้ผลได้พี่น้องบั้งไล่นกของเพิ่นได้ผลอีหลี
ผมบ่เฝ้าดอกผมบ่เฝ้าดอก
แต่ว่าคือประเภทว่าเฮ็ดหน้าเนี่ยเฮ็ดหน้าว่านเขานกลงมากินเขาเนี่ยหรือว่าเขาแก่แล้วเนี่ยนกลงมากินเขานี่เอาไปไล่ได้ผล
ได้ผลครับ
ได้ผลพี่น้องจำนายไปหลายบังแล้วนะครับ
มันแปรลอยเลยสิครับ
จำนายไปหลายบังแล้วพี่น้องผู้ใดสนใจก็สามารถทักเขามาสอบถามได้ บั้งไล่นก
ลั่นทุ่ง
ไล่ทุ่งบั้งไล่นกลั่นทุ่งคือเอาสูงเป็นผู้ผลิตเองพี่น้อง
ขันดูในเฟซมันบ่เพิ่นบ่รับประกันนะครับ
นะ ครับ
ไอ้ที่เพิ่นขายในเฟซในไลน์
ในทั่วไป
ครับผมจะผมรับประกันครับ
คือเอาสูงรับประกัน
ก็กลไกผมรับแก้ได้ครับ
แก้ไขให้ได้คือเพิ่นผลิตเองเพิ่นสั่งเองพี่น้องหาพี่น้องสนใจนะครับพี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังในรีวิวที่พ่อใหญ่จูกับจานร้อยลงไปให้แล้วลงในช่องไว้แล้ว
แม่งครับ
นะครับลงทั้งช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ชาแนลกับช่องร้อยชาแนล
ออกพรรษาก็ยิ่งได้พี่น้อง
ลงไปแล้วออกพรรษานี่บ่ต้องไปซื้อบั้งกระโพกบ่ต้องไปซื้อบั้งแก๊ส
บักกะโบก แม งครับ
ใส่บั้งไลนกเลย
ยิ่งได้ครับ
แค่แอลกอฮอล์ขวดเดียว
ขวดเดียวครับจบ
แอลกอฮอล์ 100%
ขวดเดียวจบเลยครับ
นะครับต้อง 100% ย้ำว่าต้องเป็นแอลกอฮอล์ 100% นะครับมันจังสีประจุไฟให้เกิดเสียงดังได้
ได้ครับ โอเคครับสงกรานต์จะไปยิ่
ประจุ สงกรานต์
งบ่ได้นะครับ
เป็นหยังคือยิงบ่ได้สงกรานต์
อันตรายครับเพิ่นปรับ
โอ้เพิ่นห้าม
เพิ่นห้าม ออกพรรษายิ่งได้ครับปีใหม่ครับผม
ครับออกพรรษานี้เลยก็คือจังนี่แหละพี่น้องนกพิราบนกที่มันก่อความรบกวนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าทางการเพิ่นบ่ห้ามเนี่ยโอ้ไปไล่ได้ผลเลยบ่มาไกลแท้นอนเพราะว่าเพิ่นตื่นเสียงนะครับ เพิ่นก็สิตื่นเสียงนะครับเฮาแต่ว่าวันนี้เฮาใส่บ่ได้ที่อันดับแรกพ่อใหญ่โจต้องไปขออนุญาตพ่อผู้ใหญ่บ้านเกินถ้าเพิ่นอนุญาตจังสิเอาบังไล่นกของลูกชายของเอาสูงเป็นตาสั่งนี่ไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะเอายางมาทางพี่บัดนี้พอมีคำถามสิถาม
ถามมาเลยบ่
ยางมาทางพี่ทางพี่ทางพี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
ไม่หยัง
นี่เห็นบ่นี่
ต้นกล้วย
เนี่ยเห็นบ่ต้นกล้วย
เออ
หูจักบ่ว่ามันเป็นหยังคือตาย
จักเหลียว
บ่หูจักติงวกหน้ามาทางพี่สิบอก
บ่ ไม่หยัง
สาเหตุที่มันตาย ห
ตายเพราะ
มาเห่า
เอาจังไหน
เอาหมาเห่าใบตองแห้งไหม
โอ้ยนี่อะไรผมยังว่างตั้งโดนโอ้ย
หมาเห่าใบตองแห้ง
โอ้ย
เอาขึ้นได้ไหมว่าเห็นว่าก็ได้เนาะ
เสียเปรียบแล
แก่ขึ้นบ่งวัดขาพี่น้องแก่ขึ้นบ่งวัดขาเอาคลิปนี้พี่น้องนะครับรับชม
้วเสียเปรียบแล้ววันนี้
ความมวลความซื่นของพ่อลูกคู่ห้าเบ้าจา วิถีบ้านๆให้พี่น้องได้รับชมกันฝากพี่น้องติดตามด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันติดตามก็กดติดตามช่องซุปเปอร์เน่าบ่าวโจซักให้น้ำแน่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเยี่ยมชมโฆษณาให้น้ำครับเพื่อว่าได้เป็นค่านมของลูกชายอ่าวสูงนะครับน้องสกายหรือว่าเด็กชายหลงรักที่ปูโจเอิญเนาะเอาคลิปนี้ลาพี่ลาน้องคร
สวัสัดีคร
บเจริญสุขสวัสัดีครับ
บ จวดจวดพี่น้องจวด